รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง พลัส
สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุง พลัส ครับ ไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แหม ต้องบอกว่าเป็นเมนูยอดนิยมทุกยุคทุกสมัยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้ดีต่อสุขภาพมากขึ้น อ้วนน้อยลงนะครับ ก็เลือกใช้เป็นอกไก่ครับ ชื่อของเมนูก็บอกอยู่แล้วนะครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์จึงเป็นพระเอกในเมนูนี้นะครับ ผลเลือกใช้ของไร่ทิพย์ครับ เพราะว่าเขาบรรจุมาในหีบห่อที่ถูกสุขลักษณะนะครับ ดังนั้นเรามั่นใจได้ว่าเรารับประทานอาหารที่มีคุณค่าแล้วยังปลอดภัยสะอาดด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาปรุงอาหารนะครับ คุณผู้ชมนำไปคั่วนำไปทอด หรือนำไปอบก็ได้ อย่างของพลเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เข้าเตาอบหรือจะเข้าเตาติ้งก็ได้ เราใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ชอบสีเข้มนิดนึงก็ สิบสอง นาที สีอ่อนหน่อยก็ แปด นาทีได้แล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะครับ บุบกระเทียมเล็กน้อยนะครับ เราใช้ทั้งหมด หก กลีบ ใส่กระเทียมนะครับ ฉาให้กระเทียมสีสวยนะครับ ใส่เนื้อไก่ตามลงไป ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา และซีอิ๊วขาวครับ ผัดเล็กน้อยนะครับ ใส่ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำสะอาด ผัดต่อเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าแดงและพริกชี้ฟ้าเขียวครับ ผัดให้หอมกับพริกนุ่มขึ้นเล็กน้อย ใส่ต้นหอม เหลือไว้เล็กน้อยนะครับ สำหรับแต่งหน้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็เคล้าให้เข้ากันดี เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โรยหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกเล็กน้อยครับผม และก็ต้นหอม ง่ายๆเท่านี้เลยครับสำหรับคนที่ชอบเอ่ออาหารทะเลนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นปลาหรือจะเป็นกุ้งก็ได้ลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
โชกะยากินะครับหรือว่าหมูผัดซอสขิงเนี่ยเป็นอีกเมนูอาหารญี่ปุ่นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะครับปกติแล้วเขาก็จะรับประทานกับข้าวสวยญี่ปุ่นวันนี้พลลองมาปรับให้รับประทานกับสลัดก็เรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพทางเลือกอีกเมนูหนึ่งอร่อยๆแล้วกันครับ รสชาติเค็มๆหวานๆกลมกล่อมสไตล์อาหารญี่ปุ่นเนี่ยครับต้องคิโคแมนเลยครับเหมือนในเมนูนี้นะครับพลก็จะใช้ทั้งโชยุของคิโคแมนนะครับรวมถึงมิรินของคิโคแมนเช่นเดียวกันครับอย่างตัวโชยุเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นซอสตั้งโต๊ะเลยก็ได้ครับเราจะเห็นว่าเราใช้เขาได้อเนกประสงค์เลยไม่ว่าจะใช้เหยาะใส่อาหารของเราจะใช้จิ้มจะใช้ผัดจะใช้หมักนะครับเรียกว่าทำได้ทุกรูปแบบเลยซึ่งในวันนี้นะครับพลจะใช้เจ้าตัวโชยุตัวนี้ทั้งในการทำน้ำสลัดนะครับรวมถึงการทำหมูหมักของเราด้วยครับส่วนตัวมิรินนะครับนอกจากที่เขาจะให้ความหวานแล้วยังมาพร้อมกับความหอมด้วยครับและยิ่งเวลาที่เราเอาไปทำซอสเนี่ยเขาจะทำให้ซอสของเรามีลักษณะที่เงาและก็สวยครับลงมือกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาขูดขิงนะครับให้เป็นฝอยๆกันก่อนครับ สำหรับตัวที่เราจะใช้หมักหมูนะครับพลจะใช้ขิงและก็น้ำของเขาเนี่ยประมาณช้อนชาครึ่งครับเดี๋ยวเราขูดไว้เยอะๆได้นะครับเพราะส่วนหนึ่งเราต้องเอาไปทำน้ำสลัดส่วนที่เหลือนะครับก็จะมี โชยุคิโคแมนนะครับเราใช้โชยุสองช้อนโต๊ะครับตามด้วยมิรินหนึ่งช้อนชาครับ ผสมส่วนประกอบให้เข้ากันนะครับสำหรับหมูในสูตรนี้เราใช้เป็นหมูสไลด์นะครับใส่ลงไปหมักครับผมไม่ต้องหมักนานนะครับใช้เวลาประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีก็ใช้ได้แล้วครับซึ่งระหว่างที่เราหมักหมูนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำสลัดกันต่อเลยครับน้ำสลัดของเราง่ายๆนะครับ เราก็จะมีขิงขูดฝอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับคิโคแมนโชยุสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูข้าว สุดท้ายนะครับน้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับ น้ำสลัดขิงของเราเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หมูของเราก็หมักได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราเอาหมูไปทำให้สุกกันเลยครับ น้ำมันสองช้อนชาครับ หมูของเราใช้เวลาในการ จี่บนกระทะไม่นานนะครับ สุกแล้วก็เอาออกมาพักได้เลยครับ ในการเสิร์ฟเป็นรูปแบบสลัดนะครับ เดี๋ยวพลจะพักให้หมูเนี่ยเย็นลงที่อุณหภูมิห้องเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานำผักสลัดของเรามาคลุกกับน้ำสลัด แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ เราหั่นหมูให้ชิ้นเล็กลงนิดนึงครับ นำผักลงคลุกเคล้ากับน้ำสลัดครับ ต้องบอกว่าเมนูนี้นะครับ เพื่อนๆจะรับประทานเป็นสลัดก็ได้ หรือบางคนถ้าเผื่อควบคุมน้ำหนัก เราก็สามารถอิ่มอร่อยในลักษณะเป็นจานเมนได้เหมือนกัน ลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง พลัส พลพรรคนักปรุง พลัส
เวลาพูดถึงบาร์บีคิวนะครับผมคิดว่าแทบทุกคนเลยน่าจะมีภาพจำในหัวคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือแบบเตาย่างอยู่กลางสนามหญ้านะครับเนื้อสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกอันก็จะมีรสชาติแบบเดียวกันนะครับรสซอสเดิมๆนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวซอสเนี่ยครับเราสามารถเอาอะไรมาผสมผสานเข้าไปเพื่อให้เกิดรสชาติใหม่ๆได้หลากหลายมากเลยนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาซอสบาร์บีคิวสำเร็จรูปนะครับมาดัดแปลงนะครับทำให้ออกมาในรูปแบบของหมูแดงกัน เดี๋ยวเรามาทำตัวเครื่องก่อนนะครับก็ รากผักชีนะครับ เราจะซอยนะครับย่อยทุกอย่างให้มันเล็กลงนะครับจะได้ปั่นง่ายๆมันก็ขิงนะครับ ต่อมาหอมแดงนะครับ กระเทียมจีนครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามาใส่ในชามผสมเรานะครับจากนั้นนะครับตัวเบสของน้ำหมักของเรานะครับวันนี้ผมใช้เป็นนี่เลย McCormick Grill Mates นะครับ Brown Sugar ตัวนี้ก็จะเป็นซอสบาร์บีคิวนะครับสำเร็จรูปมีทั้งหมด สาม รสด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Vintage Smokehouse นะครับ Chili and Pepper นะครับแล้วก็ตัวนี้เลย Brown Sugar แต่ละตัวเนี่ยก็จะให้รสชาติให้กลิ่นที่ต่างกันไปนะครับซอสตัวนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์ครับจะใช้หมักก็ได้ใช้ผัดก็ได้ใช้ย่างใช้ทาใช้จิ้มได้หมดเลยนะครับใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการแต่งรสชาตินะครับก็ง่ายๆเลยครับซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันพืชครับแล้วก็แบะแซนะครับแบะแซเนี่ยเราก็จะใช้ทำอาหารใช้ทำขนมได้นะครับตัวนี้ก็จะทำให้เกิดความข้นหนืดความมันเงานะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเพิ่มความหอมนะครับด้วยงาขาวคั่วลงไปอีกเล็กน้อยครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปนะครับเล็กน้อยสีแดงนะครับคนนะครับให้แบะแซมันละลายกับน้ำนิดนึงก่อนนะครับจากนั้นครับเราก็จะทำการปั่นนะครับ ครับผมก็จะทำการกรองนะครับนี่ผมใส่พวกเครื่องเยอะหน่อยนะครับมันก็เลยเป็นแบบหยาบๆเรียบร้อยนะครับเราได้ตัวน้ำหมักของเราแล้วผมใช้เป็นส่วนสันคอหมูนะครับวันนี้ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการหมักเอาไว้นะครับอย่างต่ำๆเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยิ่งหมูชิ้นใหญ่ยิ่งต้องหมักนานขึ้นนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวรสชาติเนี่ยก็จะอยู่แค่บริเวณผิวรอบนอกอย่างเดียวนะครับด้านในจะไม่มีรสชาติเลยอ่านี่ก็เป็นหมูที่เราหมักไว้แล้วนะครับประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการอบกันนะครับ หาถาดนะครับผมเอาเป็นกระดาษไขรองไว้ด้านล่างนะครับมันจะได้ไม่เลอะเทอะมากนะครับทำความสะอาดง่ายหน่อย อันนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบว่าปกติเลยแล้วก็แนะนำให้เอาไปย่างนะครับจะหอมกว่าแต่ว่าถ้าเรามีเตาอบใช้เตาอบก็ได้นะครับใช้เป็นโปรแกรมย่างนะครับ ถ้าไม่มีโปรแกรมย่างใช้โปรแกรมพัดลมถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นอบไฟบนไฟล่างปกตินี่แหละครับโดยเราจะอบนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับแล้วทุกๆสิบห้านาทีนะครับเราก็จะเอาตัวซอสเนี่ยครับคอยทานะครับพลิกด้านทาพลิกด้านทานะครับพอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็จะปรับเตาอบนะครับไปที่อุณหภูมิสองร้อยองศาเซลเซียสนะครับทาซอสรอบสุดท้ายนะครับอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่าจนกว่าซอสนะครับจะเกาะอยู่ที่ตัวหมูนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักหมูเอาไว้นะครับให้หายร้อนจัดๆนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็จะมาทำตัวน้ำจิ้มกันพริกจินดานะครับ นะครับตอนนี้พริกเราก็แหลกดีแล้วนะครับตามด้วยกระเทียมครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการปรุงครับเกลือหนึ่งส่วนนะครับน้ำตาลทรายสองส่วนนะครับน้ำมะนาวครับสี่ส่วน นี่ก็เสร็จแบบง่ายๆแล้วนะครับยังไงลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับรับรองว่าบาร์บีคิวจะไม่จำเจอีกต่อไปครับ ขนมสาคูกับผลไม้นะครับเป็นอะไรที่ไม่ได้แปลกใหม่เลยนะครับเรียกว่ากินได้ทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยวุ้นมะพร้าวแต่ว่าไม่ใช่วุ้นมะพร้าวธรรมดาครับเป็นวุ้นมะพร้าวรสแตงโม เริ่มจากการต้มเมล็ดสาคูก่อนเลยนะครับก็ใช้น้ำเดือดจัดๆนะครับแล้วเราก็เทลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับมันจะได้โดนน้ำทั่วๆทุกเม็ดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคนนะครับคนเรื่อยๆเลยนะครับ ป้องกันไม่ให้ตัวเมล็ดสาคูเนี่ยติดกันนะครับแล้วก็ไม่ให้ติดก้นหม้อด้วยตรงนี้ที่ทำเนี่ยใช้เป็นสาคูแบบเม็ดเล็กนะครับก็จะใช้เวลาต้มไม่นานเท่าไหร่ ก็จะต้มประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับหรือจนกว่าเม็ดสาคูเราจะสุกดีนะครับสังเกตง่ายๆเลยก็คือเป็นเม็ดใสๆทั้งเม็ดครับเอาละครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับเราปิดไฟนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเย็นกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาเม็ดสาคูแล้วนะครับมาแช่ไว้ในน้ำเย็นนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะพักเม็ดสาคูไว้นะครับเราจะมาทำส่วนผสมนมกันนะครับ นี่ผมจะเอาน้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปแล้วก็จะตัดรสนะครับด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราทำปริมาณไม่เยอะนะครับน้ำตาลมันจะละลายได้พอดีพอดีถ้าทำเยอะกว่านี้เนี่ยจะเอาไปอุ่นร้อนสักนิดนึงก็ได้นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็จะมาควักแตงโมนะครับก็ใช้ ตัว melon baller นะครับควักได้เลยนะครับเอามาดูนะครับถ้ามันมีเม็ดติดมาแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขี่ยออก นี้เราใช้สักประมาณ แปดถึงสิบ ลูกก็น่าจะโอเคครับนะครับเราก็จะมา ทำการจัดเสิร์ฟนะครับ แตงโมครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่นี่ครับวุ้นมะพร้าวชาวเกาะนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับวุ้นมะพร้าวรสแตงโมนะครับผลิตจากน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ไม่มีวัตถุกันเสียนะครับมีด้วยกันสี่รสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิมรสแตงโมซองนี้ที่กำลังจะใช้นะครับมีรสองุ่นเคียวโฮแล้วก็รสเมลอนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ texture หนุบหนับนะครับเต็มรสผลไม้พอตัดซองมาก็จะได้กลิ่นแตงโมนะครับออกมาเลย นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้อย่างที่ผมบอกนะครับตัววุ้นมะพร้าวเนี่ยครับมีทั้งหมดสี่รสชาติด้วยกันนะครับต้องไปลองหามาใช้ทำขนมหน่อยละครับ
พลพรรคนักปรุง พลัส พลพรรคนักปรุง พลัส
มาทำของหวานง่ายๆนะครับแต่รสชาติเนี่ยอร่อยได้คุณภาพกันดีกว่าครับผมจะทำเชอร์รี่ชีสพายครับซึ่งประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวแครกเกอร์ผสมกับเนยนะครับที่เราจะกรุออกมาเป็นตัวตัวพายนะครับและก็ตัวไส้นะครับซึ่งมีรสชาติโดดเด่นของครีมชีสครับแล้วเราก็ค่อยจบท้ายด้วยการโรยหน้าด้วย cherry filling ครับ พิมพ์ที่พลใช้วันนี้นะครับเป็นแบบถอดก้นได้ขนาดประมาณ แปด นิ้วนะครับเราก็เตรียมไว้เลยครับส่วนประกอบหลักๆของเราเนี่ยมีแค่สองอย่างครับแครกเกอร์ครับเราก็ใช้แครกเกอร์เนยธรรมดานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนยซึ่งเนยเนี่ยสำคัญมากเลยครับจะเป็นตัวที่บ่งบอกคุณภาพตัวแป้งทาร์ตของเรานะครับวันนี้พลใช้เนยของเลแกลครับเลแกลนี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้ผลิตเนยและก็ครีมชีสคุณภาพจากประเทศฝรั่งเศสนะครับจากเมืองบริตานีครับซึ่งเมืองนี้มีชื่อเสียงมากในเรื่องของนมเนยนะครับและที่สำคัญเนยตัวนี้ใช้วิธีการผลิตที่เขาเรียกว่าเป็น drum churning butter นะครับนั่นก็คือการเอาเนยที่บ่มแล้วเนี่ยครับไปปั่นในถังนะครับเป็นวิธีการผลิตแบบโบราณเพื่อให้ได้รสชาติที่มีเอกลักษณ์แบบเมืองบริตานีเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาเนยไปเข้าไมโครเวฟนะครับเราใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้ากรัมครับผม เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนยละลายครับ นำเข้าอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสเป็นเวลาสิบนาทีครับ พายของเราเรียบร้อยดีแล้วนะครับก่อนที่เราจะใส่ตัวไส้เลยลงไปด้านในเนี่ยเราจะต้องพักให้เขาเย็นลงนะครับอย่างน้อยก็ที่อุณหภูมิห้องก่อนครับและในระหว่างที่พักให้เขาเย็นลงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้ครีมชีสของเรากันเลยละกันและแน่นอนครับว่าพระเอกในตัวไส้ของเราเนี่ยก็ต้องคือครีมชีสอย่างแน่นอนครีมชีสก็เป็นของเลเกลเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับที่มีชื่อเสียงทางด้านการผลิตเนยแล้วก็ครีมชีสครับโดดเด่นมากครับจากเมืองบริตานีซึ่งต้องบอกว่าเป็นแหล่งที่มีคุณภาพของนมเนี่ยดีเยี่ยมมากทีเดียวครับเลเกลครีมชีสมีส่วนประกอบหลักๆสามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ crème fraîche นะครับ crème fraîche เนี่ยก็เปรียบเสมือนครีมชีสที่มีความสดมากๆครับผ่านการ fermentation ที่ยังรักษารสชาตินะครับและความสดใหม่ของนมจากแหล่งบริตานีส่วนประกอบหลักที่สองคือนมจากวัวกินหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากน้ำนมของวัวกินหญ้าสดที่ถูกเลี้ยงในทุ่งหญ้าอิสระและส่วนที่สามเป็น fresh cream ซึ่งผลิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญครีมชีสตัวนี้ได้รับรางวัลทุกปีครับในงาน Paris International Agricultural Show และนอกเหนือจากตัวครีมชีสนะครับหลังจากที่พลทำส่วนประกอบหลักเสร็จเนี่ยพลจะเอามาตะล่อมกับวิปครีมครับวันนี้นะครับพลใช้วิปครีมของ Westgo นะครับ Westgo เป็นแบรนด์ภายใต้บริษัท Westland บริษัทผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมยักษ์ใหญ่ของนิวซีแลนด์ครับส่วนประกอบของเราดีๆแบบนี้นะครับทำออกมาต้องอร่อยแน่นอนลงมือกันเลยครับใส่น้ำลงในส่วนผสมของเจลาตินนะครับคนเล็กน้อยแล้วก็พักให้พองตัวนะครับตวงวิปครีมของ Westgo นะครับไว้ส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งเราตวงไว้สำหรับตีให้ขึ้นฟูแล้วก็ตะล่อมภายหลังครับ เราใช้ครีมชีสทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับนำครีมส่วนแรกไปตั้งไฟนะครับ พอครีมของเราร้อนดีนะครับนำออกจากความร้อนครับใส่เจลาตินนะครับที่ตอนนี้พองตัวดีแล้วลงไปครับ คนให้ละลายครับผมพักไว้เล็กน้อยครับส่วนประกอบของครีมชีสนะครับใส่น้ำตาลไอซิ่งตามลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวเลมอน กลิ่นวานิลา ปั่นให้เข้ากันครับ หลังจากที่ส่วนผสมเนียนดีนะครับใส่ส่วนประกอบของครีมที่ผสมด้วยเจลาตินนะครับ นำส่วนผสมออกมาใส่ลงในชามผสมครับ ครีมอีกส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้เราแยกไว้นะครับตีให้ฟูดีครับ เราก็จะนำวิปครีมที่เราตีขึ้นตัวดีแล้วนะครับ ใส่ลงไปผสมกันครับ หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในตัวฐานพายของเราเลยครับ ปาดหน้าเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็นำไปแช่เย็นตัวไส้ของเราจะมีเจลาตินครับทำให้เซ็ตตัวได้ดียิ่งขึ้นแช่เย็นประมาณสองชั่วโมงครับพายของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกจากพิมพ์ครับ วันนี้เราเสิร์ฟกับตัว cherry filling นะครับเพื่อนๆอยากจะเสิร์ฟกับสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่ก็ได้เช่นกัน ไม่ว่ากันครับ ก็เป็นความอร่อยจากส่วนประกอบที่มีคุณภาพลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ